สวัสดีค่ะนะคะอยู่กับพวกเรานะคะ ช่องพลายทรัพย์มงคลสีโดโดโดนะคะค่ะ และที่เห็นตอนนี้นะคะก็เป็น กองสับปะรดเนาะที่มาถึงนะคะในเมื่อวานนะคะ ก็จะเป็นคะแนนที่แม่ๆนะคะ ช่วย อุดหนุนนะคะ ผลไม้ออนไลน์ทางช่องนะคะ ได้เป็นค่าสับปะรดให้กับน้องๆเนาะนะคะ บริเวณรอบๆนี้นะคะ ก็จะเป็น สับปะรดนะคะจำนวน 1,000 รถนะคะ <laughs> ซึ่งเราก็ได้ทำการหาที่แอบนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้อยู่ในที่ร่มเนาะจะได้มี อายุนะคะอยู่ได้หลาย ๆ วันนะคะ พ่อควานก็จัดเรียงนะคะ แบ่ง เป็นสัดส่วนนะคะบางแดดบาง ฝนไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ ให้น้องได้กินนะคะนานๆเนาะ1คันรถนะคะ ก็12,000 คะแนนนะคะ ที่มาถึง ในเมื่อวานนี้นะคะ เป็นสับปะรดจากพัทยาเนาะคะเนาะเจ้าเดิมนะคะ
กว่าจะเสร็จครับยังไง
นะคะ
อยู่ได้เป็นเดือนครับนี่ เราหาที่ร่มให้อยู่ได้เป็นเดือนนะครับ เก็บอะช่วยปะ
น้องข้าวหอมจะช่วยพ่อแล้วลูก <laughs> อ้าวนะ ช่วยกันขนสับปะรดเร็วช่วยนะคะ เพื่อที่เดี๋ยว น้องช้างนะคะ ทั้งสามเชือกเนาะจะได้ รับประทานนะคะจะได้ไว้กินได้หลาย ๆ วัน น้องทรัพย์มงคลพี่สีดอโดโดแล้วก็พ่อใหญ่พายแก้วงามนะคะ ก็แอบแอบตามช่องตาม <laughs> นะคะ ไว้บ้างเนาะหลบหลบแดดหลบฝนนะคะ พอหลบได้ตรงไหนพอหลบได้ เพราะว่าพวกเราก็ไม่มีพื้นที่นะคะ ไม่มีพื้นที่เนาะ
ถ้ามีพื้นที่ก็จะทำที่ไว้ต้นสับปะรดอยู่ไม่มีพื้นที่
เราไม่มีพื้นที่นะคะ
แคบหมดเลย
เราไปดูสองหนุ่มกันบ้างนะคะ ทำอะไรกันอยู่ตรงนี้นะคะ กินต้นอ้อยหวานจ๋อยเลยนะคะ พี่โดโดกับน้องทรัพย์มงคลนะคะ เท่าเลย นะคะ ตอนนี้น้องทรัพย์มงคลกับพี่โดโดก็นะคะ ยืนเคียงบ่าเคียงไหลกันแล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็ ทำการเคลื่อนย้ายสับปะรดนะคะ ให้กับน้องๆเนาะเพื่อที่จะได้ หลบแดดหลบฝนไม่มี แดดมีฝนนะคะ ได้ยืดอายุนะคะ การ อยู่ได้นานเนาะจะได้กินได้เป็นเดือนนะคะ ก็ ช่วงนี้อากาศบ้านเราก็ร้อนนะคะ ร้อน ร้อนจัดนะคะ เสียงกินต้นอ้อยดัง ก๊อบก๊อบเลย
ครับเออมาช่วยนะลูก
เดี๋ยว พ่อควานบอกว่าเดี๋ยวขอแรงนะคะ ขอแรงให้ น้องทรัพย์มงคลไปช่วย ขนสับปะรดหน่อยนะ ไปเร็วพี่
ปะปะปะโยมปะ
น้องทรัพย์มงคลไปช่วยพ่อหน่อยเร็วนะคะขนมา ทั้งวันแล้วยังไม่เสร็จนะคะ ว่าเราก็ติดภารกิจหลายอย่างนะคะ โอ้โชว์ดูโชว์นะคะ ดูนะคะว่าน้องทรัพย์มงคลทำได้ไหมได้กี่ ได้เยอะเปล่าเนาะนะคะ ใช้งานได้เป็นประโยชน์หรือเปล่า งานน้อยๆนะคะ โอ้ย จะเอาไปไว้กินที่บ้านนะ โอ้ยระวังระวังโอ้ยระวังสังกะสีลูก ก็น้องทรัพย์มงคลมาช่วยสนสับปะรดให้พี่ๆนะคะ ให้พี่โดโดกับพ่อใหญ่ไว้หลบฝนด้วยนะคะ หลบแดดหลบฝนนะคะ เป็นพนักงานนะคะ ช่วยพ่อควานนะแม่ควานนะคะเนาะ <laughs> น้องบอกทำได้อยู่แล้วครับ นะคะ ก็ไม่ไกลนะคะ จากตรงนั้นนะคะ มาตรงนี้เองนะคะ <laughs> ก็ถ้าใช้ คนก็ใช้เวลาเนาะนะคะ น้องทรัพย์มงคลมาช่วยนะคะ ถูกใจน้องทรัพย์มงคลเลยนะคะ ได้กินหญ้ากองโตโอ้ ได้ทีหนึ่งจะหมดกองเลยนะคะ นี่ก็เป็นสับปะรดนะคะ จากคะแนนนะคะ ทุกๆคะแนนที่พ่อๆแม่ๆนะคะ ได้ ส่งมานะคะ ช่วยร่วมซื้อผลไม้ออนไลน์ทางช่องนะคะ ก็รวบรวมสะสมกันมานะคะ จนได้จำนวนครบ 12,000 คะแนนเนาะ นะคะก็ เป็นสับปะรดกองโตให้กับน้องๆช้างนะคะ ทั้ง3เชือกได้ทานกันเนาะ นะคะก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ ขอบคุณพ่อๆแม่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนสับปะรดนะคะ ผลไม้ออนไลน์นะคะ ช่วยอุดหนุนผลไม้ออนไลน์ได้เป็นค่าสับปะรดให้กับน้องช้างนะคะ
ลูกถอย ถอยลูกถอย เออมาลูกถอยถอย เออ โอ้ฟุตแรงครับขึ้นฟุตแรง มา ถอย มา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 ก่อน เอากินก่อน กินก่อนก่อนเก็บ เอาเนี่ย
ผมพักเหนื่อยก่อนครับ กินสับปะรดก่อน เดี๋ยวน้องทรัพย์มงคลกินสับปะรดก่อนนะครับ ยกซ้ายยกขวาถูกใจใหญ่นะคะ
เอาเปรียบครับยืนกินอย่างเดียวครับเอาเปรียบครับ
<laughs> พี่โดโดบอกปล่อยให้น้องทำไปนะคะ หน้าที่กินเป็นของพี่นะคะ <laughs> พี่โดโดบอกว่าหน้าที่กินเป็นของพี่เอง น้องไม่ต้องห่วงนะพี่กินเอง น้องทำงานไปนะคะ <laughs> น้องทรัพย์มงคลนะคะ จอมป่วนของเรานะคะ
มามามา มา มาลูกมาดูเอา เอ๊ะบอกให้คอยบอกเอาเออ เอาเก็บ ดู ดูถอย เออถอย ลุกมาลุก
โอ้ ได้กองเบลเลอร์เล
ลุก
ย
เราตั้งไม่ได้ถอย มา มาอีกมา เดี๋ยวมามา
แป๊บเดียวจะหมดกองแล้วนะคะ สังกะสีบึ้ไอ้ตัว
เดี๋ยวนะ มาไปก่อนตำตำ ไปลุงตำตำ ถอย ลุง ลุงลูกถอย ลุง ลุงเก็บมา มามา เออลุง ลุง ลุง โอ้ยมันแปะเลยดิล็อกไหนเนาะไหนเดี๋ยว ไหนลุง ลงดี ลุง ถอยลุงถอย ลุงนี่ถอย ถอยนี่เหรอ ถอย เออ ลุง ลุงเบนลุง ลุงมามาลุงมาลุงลุงมา เออเก่ง เออ
จากสับปะรดกองโตๆตอนนี้เหลือนิดเดียวแล้วนะคะ ได้น้องทรัพย์มงคลมาช่วยนะคะ ขนจากกองตรงนี้นะคะ มา อยู่ข้างบ้านฝั่งนี้นะคะ อันนี้นะคะพ่อควานก็ได้ช่วยกันเรียงสับปะรดนะคะ ตาม พื้นที่นิดๆน้อยๆที่เรามีนะคะ ก็ตามข้างบ้านเนาะใต้ถุนบ้านบ้างข้างบ้านบ้างนะคะเพื่อที่จะว่า ได้หลบแดดนะคะ ถึงแม้จะเป็นพื้นที่น้อยนิดก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็อย่างน้อยก็ยังได้มีที่หลบเนาะ ค่ะนิดหน่อยก็ยังดีนะคะ ประหยัด ถ้าเกิดว่าเราเก็บรักษา อาหารได้ดีก็จะเป็นยืดระยะเวลาในการกินได้นานนะคะ เพราะว่าต้นสับปะรดนี่ก็ มีคุณสมบัติที่จะทนทานต่อแดดฝนอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเก็บไม่ถูกวิธีก็จะ ระยะเวลาในการ อยู่ของเขาก็จะสั้นขึ้นนะคะ แต่ถ้าเก็บดีก็จะนานขึ้นเนาะแต่ถ้ากองนี้นะคะ ก็จะได้กินภายในคืนนี้นะคะ ก็คงจะไม่ถึงแดดมากเท่าไหร่นะคะ อ๋อผมกินหน่อยครับ ผมเหนื่อยแล้วผมกินก่อน พักกินก่อนนะครับ สับปะรดเยอะแยะเลยลูกกินไหนลูก จ้ายุ่ง จ้ายวง เก็บสับปะรดทีนี่ตูดโด่งเลยนะคะ หอบให้พี่โดโด้เสร็จแล้วก็มาให้ตัวเองนะคะ มาไว้ให้โอเคนะคะ แล้วก็จะให้นะคะพ่อควานเนาะกล่าวขอบคุณนะคะแม่ๆนะคะสำหรับทุกๆคะแนนเนาะที่ได้ให้มานะคะ
ก็ขอบคุณนะครับสำหรับต้นสับปะรดที่ให้น้องช้างได้รับประทานนะครับ ก็ถ้าไม่มีแม่ FC เราคงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ให้ถึงเดือนหนึ่งนะครับเพราะงั้นมันจะแห้งนะครับเนาะ ก็ต้องเรียงเก็บไว้ให้ดีนะครับเนาะยังไงต้องขอบพระคุณมากนะครับที่ช่วยอุดหนุนพวกเราขอบคุณครับคุณเล็กลูกนะ ครับพี่สวยลูกสวยเสียงเลย ครับพี่สวยลูกสวย แป้นด้วยแป้นด้วยเสียงเสียงเลย ครับ ครับผม
นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด
ดูสูง
Subscribe กดติดตามให้กำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะครอบครัวนะคะ
สูงเลย สูง สูงยกขาด้วยสูง
ช่องพลายทรัพย์มงคลสีโดโดโดนะคะอยู่กับพวกเราเป็นกำลังใจให้แบบนี้ไปนานๆนะคะ
สูง สูงสูง สูงสูง สูง บนสูงบนสูง
สำหรับคลิปนี้นะคะ
บนสูง
ก็ขอกล่าวคำว่า
สูงสูง
สวัสดีค่ะ